สวัสดีครับ เรามาล้างชุดข้างกับ BMG นะฮะ ก็ ผมกำลังล้างชุดข้างของรุ่น เอส หนึ่งร้อยห้าสิบสาม วี นะครับ ลูกค้าค่อนข้างจะแต่งมาพอสมควรนะครับ แต่ทางเราล้างหมดนะครับ แต่งไม่แต่ง ล้างเน้นสภาพเหมือนใหม่อย่างเดียวครับ โดยเครื่องล้าง ซี อาร์ ซี เหมือนเดิมนะ BMG ใช้เครื่องล้าง ซี อาร์ ซี นะครับ ยกระดับ ปลอดภัยทั้งช่างและลูกค้านะครับ ทำงานในห้องแอร์สบายๆ ก็ ทางร้านนะครับ ชุดข้างเราอยู่ค่าใช้จ่ายอยู่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลูกค้าทั่วไปนะ ลูกค้าประจำสามร้อย อ่ะทำไมมีความแตกต่างของลูกค้าประจำกับลูกค้า หน้าร้านนะครับ ก็ คือ คือผมนะ ผมจะค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องเรื่องเช็คระยะ ขั้นตอนต่อขั้นตอนนะครับ อย่าง ห้าพัน มาหมื่นหนึ่งอ๋อเป็นลูกค้าประจำแล้ว ค่อนข้างจะค่อนจะยังง่ายนะครับ เพราะเพราะผมจะใช้ ใช้การเช็คระยะนี่แหละเป็นการตรวจตรวจเช็คตามวงรอบนะครับ มันจะไม่มีการตกหล่นของ ของเขาเรียกว่าไงอะ อะไรเนี่ยมันมีอายุของมัน หนึ่งหมื่น โล เข้ามั่งไม่เข้ามั่งปาไป สามหมื่น แล้ว กลายเป็นรถเราพังเงี้ยครับอ้าวไม่มีใครบอก แล้วไม่มีใครบอกแล้วต้องทำไง จ่ายเงินเลยครับ จ่ายเงินเอง คือที่ที่ศูนย์เบื่อเบื่อกันก็น่าน่าจะ feel เนี้ยนะครับ ตอนดีไม่บอกตอนบอกไม่ดีแล้ว เลยต้องเป็นการ เสียตังค์แทน เพราะคอนเซปต์ร้านผม เราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจนะครับ ผมที่ผมทำผมอยากอยู่กับมันเลย ก็เลยต้องมาเป็นช่างหมัดนิวเวสป้าในวันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ล้างชุดข้างสามร้อยห้าสิบใครว่าโอ้ยแพงยังแพงยังเลยบางคนล้างสองร้อยโอ้ น้ำยาไบโอนี่ถังละ ถังหนึ่งนี่ร้องเลยนะครับสามสี่พันนะครับ เรายกระดับนะครับ แต่ราคาเราไม่ยก เราเหมือนเดิม เพิ่มเติมด้วยแอร์เย็น ทำรถบนลิฟต์ เครื่องมือเวิร์ดจากเยอรมัน โอ้ยกระดับเยอะนะครับ ทางร้านเรา ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ล้างชุดข้างสามร้อยห้าสิบบาท ผมว่าไม่เหนื่อยนะครับ ที่นี่ limit limit ล้างต่อรอบ หนึ่งหมื่น โลครั้งนะครับ นี่นะครับหรือทุกชิ้นทุกส่วนนะครับ เราจะได้รู้เลยว่าโรงงานประกอบมาแบบไหน เราเก็บรายละเอียดของเราให้ให้เหมือนกับมาใหม่ทุกรอบทุกรอบจะขี่แสนรอบผมว่า น่าจะยังอยู่นะครับ ไม่น่าจะรีบพัง เพราะค่อนข้างจะใส่ใจเรื่องเรื่อง process เวลาเข้าเช็คด้วยนะฮะ ยังไงฝากไว้ด้วยครับ BMG Vespa Service ครับ ช่างหมัดนิวเวสป้านะ ลูกค้าประจำนะครับ ก็จะรู้ว่า ทำทำทำหนึ่งแถมสอง ลูกค้าประจำรู้ดีนะครับ ลูกค้าหน้าใหม่ฝากก็ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ อาจจะมีอะไรมาแปลกๆแนะนำแนะนำก็กดติดตามในเพจผมได้เลยนะ ง่าย ง่ายในการติดตามเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ BMG Vespa Service